สวัสดีครับผมเจอกันยามเช้าอีกแล้วครับ กับพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นสวยงามมากครับผม ก่อนที่จะเข้าไปชมสวนครับผม ก่อนที่จะไปดูพืชผักในสวนที่ ปลูกพริกไว้ด้วยครับเมื่อวานนี้ มาชมพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นก่อนครับผมสวยงามมากเลยครับ ดูสิ เมื่อวาน น้ำค้าง หมอกลงเต็มเลยแถวนี้ แต่วันนี้ก็มีครับแต่บางลงหน่อยครับผม ไม่เหมือนเมื่อวาน แต่พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นสวยงามมากเลยครับ พามาชมก่อนที่จะไป ชม พืชผักในสวนครับผมยามเช้า บรรยากาศดีมากเลยครับดูสิ สวยงามจริงๆเลยครับ ธรรมชาติครับผม ก็ยังมีน้ำค้างอยู่บ้างครับผมแต่สู้เมื่อวานไม่ได้ครับเมื่อวานจะหนากว่าครับ พอมีน้ำค้างอยู่บ้าง มาชมต้นพริกกันก่อนครับผมนี่ปลูกเมื่อวาน เห็นไหมครับ เขาอยู่ในกระถางมานานแต่ไม่รู้จะโตหรือเปล่า <laughs> อยู่ในกระถางจนแกร่นเลยครับผม ก็ต้องลองดูครับผม อันนี้ไม่ได้ปลูกในบ่อซีเมนต์ครับปลูกใน ลงดินครับแต่ว่า ต้องเอา ตะข่ายล้อมไว้หน่อยครับ กันน้องไก่ ไม่รู้เขาจะโตหรือเปล่าครับผม เพราะอยู่ในกระถาง นานแล้วเป็น เกือบครึ่งเดือนนะมั้งครับผม ไม่มีเวลาปลูกนี่เอาตะข่ายล้อมเรียบร้อยครับผม ก็เดี๋ยวจะไปดูต้นแตงกวาด้วยครับผมว่าลูกเขาโตหรือยัง วันนี้ก็ ชมพระอาทิตย์ขึ้นแล้วก็อัปเดต สวนผัก ไปด้วยครับผมยามเช้า แสงกำลังจ้าเลยครับผม บรรยากาศหน้าสวนนี่มาดูต้นแตงกวากันครับผม ลูกกำลังน่ารักเลยครับ อีก 4-5 วันน่าจะทานได้ครับผม เป็นแตงกวาลูก เล็ก ไม่ใช่แตงร้านครับ แตงกวาลูกเล็ก บางลูกก็ รู้สึกเหลืองๆยังไงไม่รู้ครับผม น่าจะเน่า <laughs> หรือโดนแสง สะท้อน <laughs> ดูลูกกำลังน่ารักเลยครับผม ลูกโตก็มีครับ แต่ว่า ไม่ค่อยสวยครับ อยู่ด้านในครับ เดี๋ยวจะ หาช่องถ่ายให้ดูครับ ว่าลูกเขาเป็น ลูกก็จะออกกลมๆ บางลูกก็สวย บางลูกก็ไม่สวยครับ ไม่ได้ฉีดยาใส่ปุ๋ยคอกอย่างเดียวครับผม ปุ๋ยเคมีก็ไม่มีครับ อาจจะมีแมลงรบกวนหน่อยก็ไม่เป็นไรครับ ไม่ได้ปลูกขายครับ ปลูกไว้ทานเอง ก็ พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆครับผม หมอกก็เริ่มจางลงไปเรื่อยๆครับ คิดว่ากลางวันน่าจะร้อนจัดครับวันนี้ แสงจ้าเลยครับผม ก็ฝากติดตามด้วยครับผมหนุ่มสุรินทร์พออยู่พอกินฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน ก็วันนี้ก็อยู่ที่สวนเหมือนเดิมครับผม กับบรรยากาศดีๆยามเช้า พระอาทิตย์เริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆสวยงามมากเลยครับดูสิ ลูกโตมากเลยพระอาทิตย์ โอ้สวยงามจริงๆครับ กลางวันน่าจะร้อนจัดแน่เลยครับวันนี้ วันนี้พามาชมพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้าครับ สวยจริงๆครับผม แล้วก็อัปเดตผัก อัปเดตต้นพริกต้นแตงกวาด้วยครับ ลูกแตงกวา กำลังจะทานได้แล้วครับผม เนี่ยลูกใหญ่เขาจะออกกลมๆ ลูกไม่สวยครับผม ก็ไม่เป็นไร ปลูกไว้กินเองครับผม ไม่ได้ขาย ก็ฝากติดตามด้วยครับผม คลิปนี้ก็ขอแค่นี้นะครับผม ขอบคุณมากครับ